สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับมาเจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยนะ อ่าก่อนอื่นฝากคำเตือนสักนิดนึง เป็นเพียงการคำนวณ สถิติย้อนหลังนะครับ ไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปเนาะจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้ว ก็ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะโดยเฉพาะคนที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะสำหรับ สมาชิกใหม่ เอามาว่ากันสูตร ปักหลักอีกสักหนึ่งชุดนะครับ ในคลิปนี้นะ จะใช้สูตรปักหลัก ห้าตัว อ่ะสี่ตัวนะครับสี่ตัวขออภัย ใช้สี่ตัวระยะก็เดินดีพอสมควร สูตรห้าตัวนะครับสับกลับไปกลับมาอีกแล้ว ไอ้ก็ลืมเนาะ อ่ะ หลักร้อยห้าตัวนะสอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้คือหลักร้อยสูตรแรกสูตรที่สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง สามนะ ก็วิธีการคำนวณกันตามนี้อันนี้บวกกันห้าครั้งนะตัวนี้นะ อืม ก็ดูตามขีดนะครับดูดีๆนะ สูตรหลักสิบสองสูตร หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวค่อยมาดูตัวชนนะหลักหน่วยก็ ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด มาดูตัวชน หลักร้อยชนสี่ตัว สอง สาม สี่ ห้า นะ หลักสิบชนสามตัว หนึ่ง สาม ห้า หลักหน่วยชนสามตัว ศูนย์ สี่ แปดอันนี้น่าสนใจเลยชุดนี้นะ จับคู่ชุด สาม สาม เก้า เก้าชุดตรงๆนี่จะมาให้เห็นไหม อ่าสมมติว่าถ้า มานี่ก็น่าสนใจนะครับส่วนตัวที่วงไว้ ก็อย่างที่บอกในคลิปที่แล้วนะ ก็คือชน ในสูตรปักหลัก ตัวเลข เจ็ดตัวนะ อ่าเดี๋ยวให้ดู เขาชนกัน มาเทียบกันใกล้ๆเลยตรงนี้ นี่ สูตรปักหลัก เจ็ดตัวกับห้าตัว ชนหลักร้อยสามตัวนะสอง สาม สี่นี่ สอง สาม สี่ดูกันชัดๆเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าหลักร้อยสี่ สี่สูตรหลักสิบสี่สูตรหลักหน่วยก็สี่สูตรนะเทียบชนกัน อ่าทีนี้ หลักสิบก็เหลือสามตัว เท่าเดิม หนึ่ง สาม ห้านี่ชนหนึ่ง สาม ห้า หลักหน่วย น่าสนใจคือชนแค่สองตัวนะศูนย์กับสี่จะมาให้เห็นไหม หรือตัวไหนจะพลาดสูตรไหนจะพลาด ก็ว่าไปตามสูตรก่อนนะ ทีนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของ ตัวเลขที่เหลือแค่ หกชุดตรงๆนี้นะหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สี่ อ่าอันนี้ไม่คิดเลยมากก็นำไปใช้งานนะครับหรือใครจะบวกเพิ่มตัวรองไป ก็ได้นะ ทีนี้ เมื่อเทียบกับสูตรสิบหน่วยบนของเรา มันก็เป็นไปได้เลยก็คือตัวเลขตัวนี้นะสรุป ห้าศูนย์ ตัวเดียวเลย จริงๆเลยนะ อ่า เป็นไปในทางเดียวกันเลยเนาะ ก็ขอให้มาขอให้มาแล้วกันเนาะ อ่าห้าศูนย์เนี่ย น่าสนใจมากเลย ตรงๆเลยเนี่ยนี่นี่อันนี้เป็นสูตร สิบหน่วยบนนะเทียบชนหลายๆสูตร ก็เหลือห้าศูนย์ ศูนย์ห้า พอมาดูปักหลักก็จะเป็นห้าศูนย์นะ นะครับไม่มีศูนย์ห้ามีห้าศูนย์เพราะฉะนั้น การใช้งานก็มีกลับตัวด้วยเหมือนกันนั่นแหละนะครับก็ประมาณนี้นะประมาณนี้ อ่าก็ถือว่าสรุปแล้วสำหรับสองตัวบน อ่านะครับส่วนสามตัวบนเนี่ย ก็จับใส่ได้เลยนะ สอง สาม สี่เนี่ย สอง ห้า ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สามคู่โอ้สามชุดตรงๆนะ แต่แอด แอดยังไม่ได้เขียนให้ตอนนี้เดี๋ยว ถ้าใคร ไปเขียนเองก็ได้นะถ้ามีเวลาแต่บางทีแอดอาจจะไม่ได้สรุปให้ก็ ก็ลองดูนะสอง ห้า ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์แค่นั้นเองนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ขอท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะสวัสดีครับ